กาธัมมาวิปากธัมมธัม เนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาเทนุปา
เป็นพิธีการสวดดา แบบฉบับของ
นิยาธัมมา
วัดบ้านลึก
อนุปาเทนุปาทานิยาธัมมาอนุปาเทนา
ตำบล ตะจง อำเภอละหานทราย
ทานิยาธัมมาสังกิเลส
ในการฉลองอัฐิของ คุณแม่อ่อนเสาเกลียว
สังกิเล สิกาธัมมาอสังกิเลสสัง
ก็เป็นประเพณีปฏิบัติสืบเนื่องกันมาหลายชั่วโคตร
สิกาธัมมา อสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาร
หลายชั่วคนในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ธัมมาอวิตากวิจาร
แบบ พี่น้องอีสานใต้
มาตาธัมมาอวิตากาวิจาร ธัมมาปีติสหกตาธัมมาโสกสหกตาธัมมาอุเบกขาสหก
นี่คือ รูปหรืออัฐิของ นางอ่อนเสาเกลียว กำลังประกอบพิธ
ธัมมาทัสีเนนะปหาตาปาธัมมาภาวนายปหาตา
ทำบุญตักบาตร ฉลองในภาคเช้า
ธัมมาเน
ของวันที่สิบสี่กรกฎาคมปีพุทธศักราช
วทัสเนนะ ภาวนายปหาตา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธัมมาทัส เน นะปหาตาปเหตุปาธัมมาภาว ยปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสเน
อายุ หกสิบสี่ปี ก็ยังไม่ แก่เท่าไหร่
นะภาวนายปหาตา
แต่ก็ไม่มีเครื่องหมายบ่งบอกว่า
ตุกาธัมมา
ชีวิตคนเราจะตายช่วงไหน
อาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโน
เวลาเท่าไหร่
เนว
จากคนเคยมีสุขภาพแข็งแรง
จยคามิโน นาปัจจยคามิโน
ของร่างกาย
ธัมมาเสขาธัมมาอเส
ผลสุดท้ายก็เป็นโรคมะเร็ง
ธัมมาเนวเส
ในเม็ดเลือด
ขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหา
จะเอาความแน่นอนไม่ได้ชีวิตของการเป็นมนุษย์
ธัมมา อัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหา
เคยรุ่งเรือง รุ่งเรืองแต่กลับร่วงโรย
รัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาเหนาธัมมามัจ
เคยรวดเร็วกลับเชื่องช้า รุ่งสุดๆก็ตกสุดๆ
ธัมมาปณิตาธัมมาเมชาตนิยตาธัมมาธัมมาตนิย
เป็นเรื่องใดเรื่องที่เป็นข่าว
มา
อย่าว่าแต่การตายเลยแม้กระทั่ง
อนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกา
ดวง วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่
มาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิ
วันนี้แย่พรุ่งนี้ยัง อาจดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้
ธัมมา อติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนา
ดับสลับกันไป จงจำไว้ ทุกชีวิตอนิจจัง
อติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัม
เด้ อ แสดงความไว้อาลัยของการจากไปของ นางอ่อนเสาเกลียว
ธัมมาอาจาตาธัมมาปะเหตาธัมมาอาจาตปะเหต
ที่กำลังประกอบพิธีทำบุญตักบาตรฉลอง ในเช้าวันนี้
ธัมมาอาจาตารัมมนาธัมมาปะเหตารัมมนาธัมมาอาจาตปะเหตารัมมนาธัมมาสนิทานสนาสาปฏิกาธัมมาอนิทานสนาสาปฏิกาธัมมาอนิทานส
อย่าประมาทนะจ๊ะ